ทิ้งขยะให้ถูกถัง
ทิ้งขยะให้ถูกถังคือพลังนักเรียนปากคลอง
คือพลังนักเรียนปากคลอง โรงเรียนบ้านปากคลองโรงนาคของพวกเรา มีขยะเกิดขึ้นใหม่มาทุกวัน ถ้าโรงเรียนเรามีขยะจำนวนมาก ก็อาจก่อให้เกิดมลพิษและส่งกลิ่นเหม็น
คนที่สร้างขยะขึ้นมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พวกเราทุกคนนั่นเอง ขยะเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรา ดังนั้นพวกเราทุกคนสมควรจะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในการจัดการขยะให้กับโรงเรียนของเรา
แล้วพวกเราต้องรับผิดชอบยังไงล่ะ
เราต้องรู้จักการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เพื่อลดปริมาณขยะลงนะสิ
คัดแยกขยะทำให้ปริมาณขยะลดลงได้ยังไงหรอ
ก็เวลาที่เราคัดแยกขยะจะทำให้ขยะบางส่วนกลายเป็นขยะที่มีค่า เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ที่เราสามารถนำไปรียูสและรีไซเคิลได้ไง มันก็จะทำให้ปริมาณขยะทั่วไปลดลง มลพิษก็ลดลงไปด้วย สภาพแวดล้อมมันก็จะดีขึ้น
โห น่าสนใจ แล้วเราจะเริ่มกันยังไงล่ะ
เริ่มจากการรู้จักถังขยะทั้งสี่ถังที่เอาไว้ใส่ขยะแต่ละประเภทดีไหม
โห สี่ประเภทเลยเหรอคะ
ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลย เรามาฟังดูสิ
ขยะประเภทที่หนึ่งคือ ขยะอินทรีย์ หรือถังขยะสีเขียว ใช้ทิ้งขยะที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย เป็นวัสดุจากธรรมชาติ ภายในโรงเรียนของเราก็จะมีเศษอาหารจากโรงอาหาร แล้วก็พวกเศษใบไม้ ที่หล่นตามพื้นนั่นแหละ
ขยะประเภทที่สอง ขยะรีไซเคิล หรือถังขยะสีเหลือง ใช้เก็บขยะรีไซเคิลที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งโรงเรียนของเราก็จะมีกล่องนม ลังกระดาษ กระดาษที่ใช้แล้วนั่นเอง
ขยะประเภทที่สามคือขยะอันตราย หรือถังขยะสีแดง เราจะใช้ทิ้งขยะติดเชื้อ เช่น สำลี ผ้าพันแผลจากห้องพยาบาล ขยะอิเล็กทรอนิกส์ แผงวงจรต่างๆ ถ่านนาฬิกา และวัตถุไวไฟอื่นๆ
ขยะประเภทที่สี่ คือ ขยะทั่วไป หรือถังขยะสีน้ำเงิน ขยะประเภทสุดท้ายนี้ เราจะใช้ทิ้งขยะอื่นๆ ที่เราไม่สามารถนำไปคัดแยกเข้าสู่ประเภทของขยะทั้งสามแบบได้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งเพื่อนำไปกำจัด ขยะประเภทนี้ในโรงเรียนของเราก็จะมีพวกซองขนม เศษถุงพลาสติก
และในช่วงต้นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เราคัดแยกขยะรีไซเคิลที่เป็นขวดน้ำอัดลมมาเก็บไว้ได้เยอะแยะเลย
แล้วขวดน้ำอัดลมพวกนี้ก็มาจากกิจกรรมการเรียนรู้และสังสรรค์ต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันเด็ก รวมถึงจากผู้ใหญ่ใจดีที่มาเลี้ยงอาหาร น้ำ และขนมให้กับพวกเราด้วย พวกเราเลยเห็นว่าขวดน้ำอัดลมพวกนี้น่าจะเอากลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ได้ อีกอย่างโรงเรียนของเราก็กำลังอินกับเทรนด์คัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางอีกด้วย ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเราน่าจะเอามาประกอบกันให้เป็นถังขยะที่สวยงามและน่าใช้กันดีกว่า
พวกเราก็เลยเอาขวดน้ำมาเจาะรูตรงฝาขวดและท้ายขวด ร้อยให้ติดกันด้วยลวด แล้วนำมาประกอบกับโครงท่อ พี วี ซี และเติมสีให้สวยงาม ในระหว่างทำเนี่ย พวกเราแกนนำนักเรียนเกิดความคิดว่าอยากจะทำให้ถังขยะพวกนี้เป็นสัญลักษณ์ของกิจกรรมคัดแยกขยะที่จะทำให้พี่ๆน้องๆคัดแยกขยะได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเราก็เลยตัดสินใจทำให้ถังขยะพวกนี้มีชีวิตขึ้นมา ทำให้พวกมันเป็นเหมือนกับฮีโร่ที่คอยเฝ้าดูนักเรียนคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง และตั้งชื่อว่าขบวนการถังขยะสี่สี หรือ Four Bins Ranger ฮีโร่คนใหม่ของโรงเรียนที่ถือกำเนิดจากขยะรีไซเคิลที่มีอยู่ในโรงเรียน
โดยมีแรงบันดาลใจจากขบวนการผู้พิทักษ์ห้าสีจากทางประเทศญี่ปุ่นที่มีความเป็นมิตรกับผู้คนและสิ่งแวดล้อม และยังช่วยลดภาวะโลกร้อนจากการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางอีกด้วย
วิธีการใช้งานขบวนการถังขยะสี่สี หรือ Four Bins Ranger ก็แสนง่าย นั่นก็คือให้ฮีโร่ทั้งสี่คนไปยืนอยู่ที่เด่นชัด สังเกตได้ง่าย เพื่อให้นักเรียนคัดแยกขยะได้สะดวก และสนุกไปกับการคัดแยกขยะ
ส่วนแกนนำนักเรียนอย่างพวกเราก็มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยที่ดีของฮีโร่ด้วยการให้ความรู้กับเพื่อนๆน้องๆในการคัดแยกขยะให้ชัดเจนถูกต้องตามประเภทไม่ให้ฮีโร่ของเราต้องทำงานหนักเกินไป
และนี่คือสิ่งประดิษฐ์เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนบ้าน pakklong school เย้